จากจากระบบรายงานนะครับ สัปดาห์ที่ที่สิบหกเนี่ยวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองเมษายนเนี่ยเราพบว่าจำนวนผู้ป่วยที่แอดมิดเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันแปดสิบแปด ราย ก็ประมาณ สอง เท่ากว่าๆนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกประมาณ ห้า ราย ส่วนใหญ่ ผู้เสียชีวิตก็พบว่า สี่ รายนี้ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยเป็นผู้สูงอายุเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับมีโรคประจำตัว จะเชิญชวนในเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ ซึ่งเดิมเราก็คิดว่าจะเริ่มฉีด เป็นรอบพร้อมกับไข้หวัดใหญ่อยู่แล้วในเดือนพฤษภาคมงั้นถ้าช่วงนี้ เราก็เตรียมวัคซีนไว้ที่ ทั้งทั้งดั้งเดิมกับสองสายพันธุ์เนี่ยครับทุกแห่งนะครับนี่ก็เป็นเชิญที่สถานพยาบาลทุกแห่งทั้งทั้งรัฐและเอกชนนะครับ ตอนนี้เราเราก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากโรงพยาบาลจุฬานะว่าว่ามีมีลักษณะของปอดอักเสบนะครับ แล้วก็มีติดเชื้อแน่นอนนะครับแต่กำลังสอบสวนในรายละเอียดอยู่นะครับว่า ผู้ป่วยเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้รับการรักษาเลย ข้อมูลที่เราทราบเบื้องต้นแล้วก็ไม่ได้รับการไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย ครับนั้นก็กำลังไปสอบสวนในรายละเอียดอยู่นะครับ นั้นก็ให้เห็นว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนเป็นประโยชน์จริงๆที่จะช่วยลดการรุนแรงและการเสียชีวิตครับ
จากข้อมูลปัจจุบันนี้อาการก็ยังเหมือนกับโอมิครอนสายพันธุ์อื่นนะครับ เพียงแต่ว่ามีรายงานว่าบางคนอาจจะมี อาการตาแดงมีขี้ตานะครับ แต่เท่าที่เห็น ยี่สิบ กว่ารายเนี่ย ดูเหมือนในประเทศไทยยังไม่ชัดเจนว่าจะมีอาการตาเด่นนะครับ มีแต่รายงานในอินเดียที่เป็นเด็กนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่คนสองคนที่เป็นข่าวทางโซเชียลมีเดีย แต่ว่าคนทั่วไปที่ตอนนี้ติดสายพันธุ์นี้ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ก็มีอาการเหมือนกับ การติดโควิดโอมิครอนตัวอื่นครับ ก็คือมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกนะครับ ปวดเมื่อยตามตัว